สวัสดีครับ นำคุณผู้ชมนะครับมาที่ศูนย์ฝึกกรมพละศึกษาที่คลอง 6ธัญบุรีนะครับเกมฟุตบอลกรมพละศึกษารุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีครับประเภทขอ เกมวันนี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนพรตพิทยพยัตพบกับ ทางด้านของราชวินิตบางเขนนะครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ ราชวินิตบางเขนมาในสีเสื้อสีกรมท่านะครับ ขณะที่พรตพิทยพยัตมาใน ชุด สีเหลืองสลับม่วงนะครับเก่งสีขาวบอลของทางราชวินิตบางเขน เก็บได้เอาแล้วทางพรตพิทยพยัตหลุดขึ้นมา3คนแล้วจะจิ้มให้จังหวะสุดท้ายเกมรับยังเคลียร์กันได้เลยครับ ทางราชวินิตบางเขน เอาทะลุมา แต่ว่า คืนหลังกลับไปครับที่ชยุทธพล ยกยาวๆมาเลยครับก็ยังติดทันไหมครับบอลทันด้วยครับไม่ออก พจน์พิทยพจัดครับเปิดเข้ามาจับได้จอจอแต่ มีธงขึ้นมาก่อนครับ ดูภาพช้าเลยครับ จังหวะเนี่ยขยันนะครับตามมาเล่นได้แล้ว โอ้โหก็ล้ำชัดเจนเลยครับ ไปยืนเหลี่ยมอยู่ค่อนข้างเยอะครับ ทางราชวินิตบางเขน เป็นฝ่ายได้ขึงใส่อยู่พักหนึ่งเลยครับ แล้วแหวกมาจิ้มมาก็ <laughs> ยังดักไว้ได้ บอลเปิดมา แล้ว ปั๊มก็เอามาอยู่ แล้วข้ามมาทางขวาเลยครับ พงศธรเปิดย้อนมา เลยไปหมดครับ แล้วยังจับได้จะยิงครับที่วัดบอลแฉลบมา ได้อีกทีนึงก็ยิงไกลเลย ต้องพุ่งเซฟเลยครับ ดูภาพช้าเลยครับ จังหวะ โยกมาในปั๊มก่อนทีแรกบอลกระดอนมาเลยครับ ได้ยิงของพศกรครับแต่ว่าไม่ผ่านมือของธีรเมธ ชยุทธพล เอาแตะหลบมาสวย ของทางราชวินิตบางเขนครับแล้วให้ทะลุมาช่องนี้แล้วยิงโอ้โหยังออกมาปัดได้ครับ โอ้โห แล้ว นี่ ราชวินิตบางเขนครับ ฝ่าเข้ามาตรงกลาง ลุยมา พยายามจะรุมแย่งเลยครับทางฝั่งของพจน์พิทยพยัต ยังเอาชนะไม่ได้เลยครับแล้ว ช่องนี้หลุดมาแต่ว่าบอลแรงไปหน่อยครับต้องตามเล่นใหม่ ย้อนกลับมาครับ แล้วเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษเอามงสกัด จับได้เอาเดี๋ยวยาวเกินไปครับหลาดบอลได้ครับพจน์พิทยาพยัตครับสุภคิน ไต่อัดเนี่ยเอาไต่อัดไม่ดีเลยครับ บอลของราชวินิตบางเขนได้ยิงก็ต้องชกทิ้งเลยครับ ธีรเมธ โอ้2เซฟแล้วครับ ดูภาพช้าเลยครับ เนี่ยจังหวะไปพลาดก่อนนะครับเรา ได้ลองส่องครับ ยิงไปติดเซฟธีรเมธเลยครับเป็นอีกเซฟหนึ่งที่ทำได้ยอดเยี่ยมเลยครับอย่างเป็นราชวินิตบางเขนที่ ลุยขึ้นมาได้ เราทะลุมาตรงนี้ยิงไกลเลยเอาข่าวนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ขึ้นนำแล้วครับทางด้านของราชวินิตบางเขนครับจาก หมายเลข9นะครับ ทางด้านของกิตพันธ์นาคประสงค์ ยิงลูกนี้ลูกไฟเลยครับ ดูภาพช้าเลยครับ บอลในตรงนี้จับได้พลิกมาปุ๊บนี่เข้าขวาเลยครับ แล้วกดเลยครับคราวนี้จะชกแต่ว่า ชกไม่ถึงเลยครับ แล้ว ไตรภูมิ จะจ่ายออกมาด้านข้างโดนเคลียร์ได้แล้วตรงนี้เบียดแย่งมาได้ครับ มันประกรณ์ ลุยขึ้นมา ลุยมาเองเลยครับแต่ว่าเพื่อนยังไม่ได้เติมมาเราจะแหวกไปเองตรงนี้บอลหลุดมาแล้ว ออกมาสกัดได้ก่อนเลยครับทางชยุทธพล เกือบไปครับ จังหวะได้ลุยของทางพันประกรณ์นะครับ ดูภาพช้าเลยครับนี่ครับ แหวกมาใน3คนนะครับของราชวินิตบางเขนเอาไม่อยู่ครับ สุดท้ายนี่ต้องถึงทางชยุทธพลนะครับออกมาสกัดไว้ได้ครับ บอลทุ่มครับบทพิทยาพยัต5 นาทีสุดท้ายในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ เอา หมุนมาครับไตรภูมิ ขอย้อนไปก่อนครับ คงสทอน แล้วฝากมากิจพันยิงโอ้โหเข้าไปอีกแล้วครับ โอ้ลักษณะนี่คล้ายๆกับ ลูกเดิมเลยครับ ที่ยิงได้ก่อนหน้านี้ครับโอ้2 ประตูต่อ 0ครับ โอ้ ดูภาพช้าเลยครับโอ้นี่ลักษณะคล้ายๆกับลูกแรกที่ ทำได้นะครับ นี่ครับบอลฝากมาแล้วก็เป็น กิจพันธ์ครับยิงโอ้โห เหมือนฉายภาพซ้ำเลยครับ แล้ว ยังตัดได้ครับทางพจน์พิยพยัต แล้วสปีดตรงนี้ เอาแล้ว บอลไม่ออกด้วยสุดท้ายเป็นบ่อทุ่มของราชวินิตบางเขนครับแล้วผู้สินเป่านกหวีด หมดครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็เป็นทางด้านของราชวินิตบางเขนนะครับนำ โรงเรียนพรตพิทยพยัตอยู่2-0นะครับเนี่ย ราชวินิต บางเขนก็ได้ประตูจากคนนี้หมายเลข9ครับ กิตพันธ์นาคประสงค์ครับทำ2ประตูนะครับสุดสวยเลยครับภาสกร แล้ว ไหลตรงนี้ กิตพันธ์ครับดีออกมาปณิธิในกรอบเขตโทษ ย้อนมาก่อนธีรเมธสับขาหลอก แล้วฝากมาได้กดเลยครับ บอลหลุดข้ามคานออกไปครับ จังหวะยิงไกลเมื่อสักครู่นะครับของทิวัฒน์ดูว่าจะแก้ตรงนี้อย่างไรครับทางพจน์พิทยพยัต เอาชิงคืนมา แล้ว พยายามจะจ่ายให้ทางพันประกรณ์นะครับไม่ถึง แล้วตรงนี้เคลียร์ทิ้งได้ครับจินพัฒน์ เพื่อนตามเล่นได้ บอลไม่ออก จีมา จะลากเข้ามาตรงกลางเอาลุยไปได้เลยครับ ขึ้นมากัน3คนฝากให้พันประกรณ์โยกมาพันประกรณ์กดเลยครับ ทางขวาเนี่ยมีทางหมายเลข14ครับพิชากรที่รออยู่แต่วัดเลือกจะยิงเองนะครับ เอาแล้วบอลช่องตรงนี้เอาปั๊มแย่งมาได้ครับ ขอย้อนมาก่อนครับไตรภูมิ หมอนที่ปณิธิโยกเข้ามาแต่เอาโดนขวาสองหลุดมาได้แล้วจิ้มเข้าหน้าต่างครับ ยังไม่ได้ประตูที่3เลยครับ ดูภาพช้าเลยครับ จังหวะของทางปณิธิครับ เอาชนะมาได้ครับ2คนของพจน์พิทยาพยัตแล้วก็จิ้มมาแต่บอลเข้าหน้าต่าง บอลทุ่มครับ ดาวิดบางเขน จะพลิกไปแล้ว เป็นเกมส่วนครับทางพจน์พิทยาพยัต แจงได้แล้วจะทะลุช่องมาเอาเลยครับ สปีดขึ้นมาครับแล้วพันประกรณ์ได้ยิงโอ้โห ขึ้นมาพยายามจะหาจังหวะจบให้ได้เลยครับ โอ้ดูภาพช้าเลยครับ ด้านของพันประกรณ์พิมพ์รักษา คนเดียวเลยครับโอ้โหกัดฟันสปีดมาแต่ยิงโอ้โห คือเหมือนจะหมดแรงนะครับจังหวะยิง บอลไม่ได้แรงมากครับ แล้วเลือกปาเลยโอ้โหชนคาเลยครับ บอลกระดอนออกมา แถว2โดนบางแล้วออกปั๊มบอลยังไม่ไปไหน ทางพจน์พิยพยัต ยังเป็นทางราชวิทยาเขตได้ขึงต่อ จ่ายออกมาครับทางรณพี บอกกลับมาที่ภัสกร สักกรินปั่นเลยการนี้ตรงตัวแล้วครับ บุกบ้าครับทางจินภัทรครับ ทางพจน์พิทยาได้ครองบอลใส่ บอลทางริมเส้นเอาครับพลิกไปได้ครับทางซ้าย ดึงจังหวะก่อน แล้วเปิดเข้ามาตรงกลางโอ้โห ไม่มีใครแล้วครับ เกมสวนมาธีรเมธเปิดยาวเลยครับโอ้โหสอดมาไม่ล้ำหน้าด้วยครับ แล้วหลุดมาแบบนี้โอ้โหแต่ลงผู้รักษาประตูแล้วยิงเรียบร้อยครับ3-0แล้วแฮตทริกล่ะครับ โอ้โหแฮตทริกเลยครับ ดูภาพช้านี่คือต้องชมในจังหวะสอดมาแล้วไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับ แล้วดูครับโอ้โหพยายามจะออกมาแล้วนะครับผู้รักษาประตูครับทางปัญญาพล นี่ครับดูครับแตะลงผู้รักษาประตูครับ แล้วก็ ยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ แฮตทริกเลยครับ บอลของราชวินิตบางเขนครับ ฝากตรงกลาง ไตรภูมิครับออกมาที่สักกริน ฝากเข้าด้านใน หมุนมาก่อนครับ เรา ดูเล่นกันของราชวินิตบางเขน สักกริน ขอย้อนมา ภาสกร เราทีละเมตรสองไกลเลยบอลตกพื้นมาก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ หมายเลข12นะทางด้าน ภาสกรน่าจะยังอยู่นะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้ นี่ครับยังอยู่ครับเนี่ยภาสกรครับหายมา แล้วเอาโดนดึงครับ แต่ว่าอ้าวจุดโทษเลยครับ โอ้โห ดูภาพช้าหน่อยนะครับเนี่ยจังหวะของทางภาสกร แตะหลบมาแล้วไหลให้ทางกิจพันธ์นะครับ แล้วเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วนะครับแล้วโอ้โหมีมือไปดึงแล้วปล่อยนะครับ ดูครับจุดโทษของ ราชวินิตบางเขนครับ แล้วยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ ดูภาพช้าเลยครับ ทางของไตรภูมิ ทำสมาธิอยู่ครู่หนึ่งนะครับ แล้วยิงไปใน ไปถูกทางแต่ไปช้าเลยครับ นี่ครับทางด้านของไตรภูมินะครับ บอลทุ่มครับพจน์พิทยาพยัตก็ยังเอาบอลกลับมาครองไม่ได้เลยครับ โอ้กลายเป็นทางด้านเป็นบางเขนที่ครองบอลแทบจะฝั่งเดียวเลยนะครับ บอลจ่ายทะลุมา กับตัดได้นะครับเจรนนท์ สกรินเปลี่ยนข้ามไปเลยครับทางขวา แล้วฝากตรงกลางเอาหมุนมาไหลต่อจอโอ้โห ชนคานเต็มๆครับทางทิวัฒน์ ดูภาพช้าเลยครับ จังหวะให้มาแล้วทิวัฒน์โอ้โหโล่งๆครับเลือกยิงจังหวะเดียวแต่ กดแรงไปหน่อยครับบอลชนคาน ยังไม่ได้ประตูที่5นะครับ แล้วภาสกรจะแย่งเอาตัดได้ครับพจน์พิทยาพยัต ก็เสียบอลไปให้กับ ทางธีรเมธจะแหวกเอง วงทวัฒน์คืนมา ตัวนพี่ ออกขวามาครับ แล้วให้ที่วงทวัฒน์ปาดมาจ่อยิงก็ชนคานอีกแล้วแล้วโมงอีกทีก็ตรงตัวครับโอ้โห ยังไม่ได้ประตูนะครับ โอ้ทางด้านของที่วัดโอ้คานอีกแล้วครับ แล้วเปิดยาวมาเลยครับ โดดขึ้นมาครับ ทาง แล้วพลิกมาได้ลองปั่นอีกทีนึงเอาที่ปัดชนเสาครับโอ้โห โอ้นี่ทั้งคานทั้งเสาครับ ดูภาพช้านะครับ เนี่ยจังหวะวงทวัฒน์เปิดมาแล้วจอ ยิงไปชนคานเลยครับแล้วหม่งซ้ำนี่ก็ ไปเข้าสองผู้รักษาประตูเลยครับทางที่วัด แล้วจังหวะ อีกช็อตหนึ่งนะครับ ได้ยิงไกลเนี่ย ปัดได้ปัญญาพลแล้วบอลไปชนเสาครับเขาเป็นที่วัดคนเดิมในที่ยิง แล้วกดบอลได้เร็วเลยนะครับ หลบแตะหลบมาแล้วหลบอีกทีโอ้โหหงายไปแล้วครับได้เป็นฟรีคิกครับโอ้โหนี่ ตัวเล็กแต่ว่าลุยดีเลยนะครับ ดูภาพช้าเลยครับ นี่จังหวะดูครับแตะหลบมาหนึ่ง แล้วจะหลบอีกหนึ่งเนี่ยโอ้โหโดนความใหญ่เลยครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นทางสกรินนะครับหมายเลข26ของราชวินิตบางเขน ปวดสีในสัญญาณสกรินปั่นเลยครับก็ ไม่ตรงกรอบครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นทางด้านของ ราชวินิตบางเขนนะครับเอาชนะโรงเรียนพจน์พิทยาพยัตไปได้4-0นะครับ3ประตู จาก ทางหมายเลข9นะครับกิตพันธ์นาคประสงค์นะครับแล้วก็อีก1ประตูจากจุดโทษนะครับของกัปตันทีมอย่างทางไตรภูมิอินทรโยธานะครับเป็นชัยชนะของราชวินิตบางเขนนะครับขณะที่พจน์พิทยาพยัตวันนี้พวกเขาไม่มีแต้มนะครับก็ให้กำลังใจน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับ วันนี้สวัสดีครับ